ขอให้ทุกคนสังเกตให้รู้จักสิ่งที่บาลีเรียกว่าทรถานี้กันเสียก่อนว่ามันมีอยู่มากมายอย่างนี้ ก็แบ่งมาเป็นสามชั้นอย่างนี้ ถ้าเรารู้จักสิ่งนี้ดีเราก็จะเข้าใจสิ่งที่เรียกว่านิพพานดีขึ้น เพราะสิ่งที่เรียกว่านิพพานแปลว่าความดับหรือเย็นนั้นมันก็ดับไปแห่งทรถา เมื่อมันเย็นก็เพราะไม่มีทรถามารบกวน ไม่มีสิ่งที่รบกวนความรู้สึก มารบกวน ถ้าถึงขนาดถึงจุดจิตมันเหมือนกันนั่งนอนได้ตามสบายไม่มีอะไรรบกวนจิตมันก็เป็นสุขสบาย ที่จะจิตถูกกวนกวนอย่างละเอียดกวนอย่างกลางและกวนอย่างหยาบที่สุด นี่คือ ความทุกข์ เวลานั้นมีความทุกข์เพราะสิ่งที่เรียกว่าทรถา คือสิ่งรบกวนความรู้สึกของจิต เมื่อความไม่มีทรถาใดๆ หรือไม่มี ทรถารบกวนจิตใจ ใดๆนั้นจะจัดเป็นความเย็นนี้เป็นนิพพานขั้นใดขั้นหนึ่ง ทำไมแต่ทางนิพพานก็ไม่ไม่มีทรถา ได้ได้รบกวนเพราะความประจวบเหมาะ มันก็เย็นเป็นนิพพานไปตามแบบของแต่ทางนิพพานนิพพานประจวบเหมาะ ที่ในวิถานพระนิพพานมันก็ไม่มีทรถารบกวนเพราะอำนาจ ของความเป็นสมาธิที่ทำให้เกิดขึ้นเพราะทรถาเข้ามาไม่จุ ถ้าพูดละเอียดมันมีมากเรื่องนี้มันไม่มีเวลาจะพูด ที่มันมีหลักอยู่ว่าไอ้ทรถาที่หยาบถูกกันออกไป ด้วยทรถาที่ละเอียดกว่า และทรถาที่ละเอียดนั้นก็ยังถูกกันออกไปด้วยทรถาที่ละเอียดกว่านั้นนี่นี่เป็นเรื่องของการ ของลักษณะของจิตที่เป็นสมาธิที่ลึกลงไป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  แต่รวมความแล้วว่าทรถาอันใดออกไปก็เป็นความเย็น เกิดขึ้นมาเท่านั้น ที่จึงพูดได้เป็น เป็นใจความรวมๆว่าไม่มีทรถาใดๆ ที่มารบกวนจิตใจ นั่นแหละคือความเย็นเป็นนิพพานในขั้นใดขั้นหนึ่ง นิพพานชิมลองก็ได้นิพพานก็บังคับไว้ก็ได้นิพพานก็หมดกิเลสจริงๆก็ได้ เมื่อเราจะปฏิบัติอย่างไร ที่จะมีแต่ทางพระนิพพานโดยบังเอิญนี่ง่ายง่ายดายและมีอยู่เสมอ ก็ว่าได้ เราเห็นว่าสำหรับคนทั่วไปสำหรับชาวบ้านทั่วไปก็มีวิถีทางที่จะทำได้ จากหลักการปฏิบัติดังต่อไปนี้ เพื่อหนึ่งมันจะต้องมีชีวิต ชนิดที่เรียกว่า ทำงานเพื่องาน ถ้าถือหลักว่าเราเป็นคนทำงานเพื่องาน แล้วก็ปฏิบัติอย่างนั้นจริงๆด้วย พระธรถาจะรบกวนได้น้อย ตัวทำงานเพื่องานนี่มันมีความหมาย คนทำงานเพื่อเงินเนี่ยมันเกิดเรื่อง ทำงานเพื่อลูกเพื่อเมียยิ่งเกิดเรื่องง่ายทำงานเพื่อคนรักแล้วยิ่งล่อใหญ่ แต่ถ้าทำงานเพื่อหน้าที่ ทำงานเพื่องานทำหน้าที่เพื่อหน้าที่นั่นมันเป็นอีกแบบหนึ่ง มันป้องกันทรถาได้อย่างดี ถ้าทำงานเพื่อคนรักคนชอบใจนี่แล้วมันจะ ถูกกลุ่มรุมไปด้วยทรถานานาชนิด แต่ถือหลักมั่นมันก็ว่าทำงานเพื่องาน เพื่อความถูกต้องเพื่อความเป็นธรรมเพื่อความจริง เพื่ออุดมคติของความจริงเนี่ยทรถาจะเข้ามายาก ก็ตั้งหลักมั่นลงไปว่าเราจะเป็นคนทำงานเพื่องาน และแต่ทางพระนิพพานจะพลุกออกมาโดยง่ายและจะเสมอเสมอ ทำงานเพื่องานไม่ใช่เพื่อตัวกู และไม่ใช่เพื่อของกู ทำงานเพื่อตัวกูเพื่อกิเลสตัณหาที่เป็นตัวกูเพื่อของกูเพื่อลูกเพื่อเมียเพื่อเกียรติยศชื่อเสียงอะไรต่างๆนี่ อย่างนี้เราทำงานเพื่อ จะอะไรก็แล้วแต่มันจะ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 ทำอยู่จริงๆ แต่ทำงานเพื่องานก็ไม่ใช่เพื่อตัวกูไม่ใช่เพื่อของกู แต่ถ้าแต่เมื่อได้เพื่อตัวกู ก็ต้องเอาธรรมะเป็นตัวกูอย่าอย่ากิเลสเป็นตัวกู กิเลสประเภทอุปาทานเกิดความรู้สึกว่ากูว่าของกูตามปกตินี่เป็นตัวกูของกิเลส เป็นตัวกิเลสโดยตรง ตัวกูอย่างนี้ใช้ไม่ได้ มันเป็นพระถาตัวเองมันเป็นกิเลสเป็นความทุกข์เป็นไฟตัวเอง เมื่อเรายังอยากจะมีตัวกู ก็เอาความถูกต้องเอาพระธรรมมาเป็นตัวกูเอาความดีความจริงความงามความถูกต้องความยุติธรรมที่ไม่ใช่กิเลสนั่นเป็นตัวกู เป็นตัวกูของธรรม จากนี้ก็จะทำงานเพื่อธรรม ทำงานเพื่อธรรมะ นั่นก็คือทำงานเพื่องานเหมือนกัน ก็งานที่บริสุทธิ์มันเป็นธรรมะ ไอ้งานที่ทำไปอย่างถูกต้องและบริสุทธิ์นั่นเป็นการปฏิบัติธรรมะไอ้งานก็เป็นทำตัวธรรมะเราก็ปฏิบัติธรรม คือการทำงาน นี่ก็ทำงานบริสุทธิ์อย่างนี้ก็ทำงานเพื่องานไม่ใช่เพื่อกิเลสไม่ใช่เพื่อตัวกู เมื่อเราก็จะต้อง เป็นคนซื่อถือพระเจ้าพูดจำนวนโบราณโบราณตาม คำกลอนนั้นว่าเป็นคนซื่อถือพระเจ้า ยอมให้เขาว่ามันโง่เง่าเต่าปูปลา คนอันธพาลเขาว่าไอ้พวกนี้มันเป็นคนซื่อถือพระเจ้า ก็โง่เง่าเต่าปูปลาก็ช่างหัวมัน มันว่าเราเป็นคนโง่เง่าเต่าปูปลาเราก็ยอมโง่แต่มันเองบ้า นั่นเรายังดีกว่า เมื่อเป็นคนซื่อถือพระเจ้า จงรักภักดีต่อพระเจ้าคือต่อความจริงต่อความถูกต้องความยุติธรรมความเป็นธรรมนี่ อย่าภักดีต่อกิเลสเป็นอันขาด แล้วก็อย่าให้พวกอันธพาลมันว่าไอ้นี่คนโง่นี่คนโง่คนง่าวคนเต่าปูปลา ถึงคราวจะรวยแล้วไม่ฉวยโอกาสไม่โกงไม่คอร์รัปชันไม่ช่างหัวมัน เรายังเป็นคนซื่อถือพระเจ้าให้คนเหล่านั้นว่ามันโง่ง่าวเต่าปูปลา เราเป็นคนโง่เขาเขาเป็นคนบ้าเรายังดีกว่า ต้องบูชาหน้าที่เพื่อหน้าที่ ต้องมี หน้าที่เป็นที่บูชามีหน้าที่ที่บริสุทธิ์เป็นที่บูชา แต่ไม่ได้เรามีหน้าที่ที่จะต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย เราก็พอใจที่บูชาหน้าที่ ไม่ได้พอใจที่บูชาลูกเมีย เรามีหน้าที่ที่จะต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย ให้ถูกต้องให้ บริสุทธิ์ให้เป็นไปด้วยดีนี่เราบูชาหน้าที่ไม่ใช่บูชาลูกเมีย ถ้าพอใจในหน้าที่ที่ได้กระทำนี่ยาวคำว่าหน้าที่ไปเป็นกับคำว่าลูกเมียหรือว่าทรัพย์สมบัติอะไรต่างๆ ถ้าเราเป็นผู้บูชาหน้าที่ที่ถูกต้องการงานที่ถูกต้องแล้ว มันฟลุกได้ง่ายสำหรับประทังนิพพาน คือความพอใจเกิดขึ้นได้ง่ายความเคารพตัวเองเกิดขึ้นได้ง่าย ยกมือไหว้ตัวเองได้เมื่อไรก็เป็นประทังนิพพานเมื่อนั้น จะมีความสบายใจ